สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับช่วงสิ้นปีแบบนี้นะครับร้านเรานะครับมีการจัดโปรโมชั่นนะครับลดราคานะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับซ้ายมือขวามือผมนะครับแม็กเยอะมากนะครับเป็นแม็กรถเก๋งนะครับขอบ15 17 ทั้งนั้นเลยนะครับพวกนี้เป็นล้อใหม่มือ1ตัวโชว์นะครับเรานำมาลดราคาล้างสต็อกนะครับเริ่มต้นถูกๆแค่ 3,900 บาทนะครับไม่เกิน 1,900 บาทนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจล้อแม็กขอบ15 17 ใส่รถเก๋งนะครับเข้ามาเลือกที่ร้านเราได้เลยหรือทักสอบถามทางเพจทาง Facebook เราได้เลยนะครับนี่นะครับมีเยอะมากเลยนะครับนี่ก็จะเป็นโทนขอบ17นะครับนี่นะครับเยอะมากแล้วก็หันมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโทนของขอบ15นะครับนี่นะครับมีเยอะมากนะครับมีงานดีๆเยอะเลยนะครับมีทั้งล้อคอสมิกล้อเลนโซ่ล้อ SSW นะครับแล้วก็มีงาน อีกหลายตัวหลายอย่างมากเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับเข้ามาที่ร้านเราได้นะครับรับเทิร์นล้อเก่าทุกรายนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กล้อกระทะล้อเดิมล้อแตกล้อร้าวรับหมดเลยนะครับต่างจังหวัดเรามีจัดส่งให้ฟรีนะครับถ้าสนใจไงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยครับ